Five, four, three, two, one, go.
เจริญพรญาติโยม นี่พาพี่น้องขึ้นมาเบิง บึงหนองหล่มก่อน ก็ครับ พี่น้องคลิปนั่น พาเบิงบึงหนองหล่มโอ้แปลนเบิดละตัวสม อ่า นี่มันสิรู้โอ้ต้น สักลมตัวนี่ โอ้ลมแห้ง น้ำพันไหล เบิงบึงหนองหล่ม พาพี่น้องมาชม บึงบึงหนองหล่มเป็นหยังมันจัง เขาจังตั้งชื่อว่าบ้านหนองหล่ม โอ้ป่าหลายเหรอ ปลาสลิดเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่บึงหนองหล่ม นี่ยืนอยู่หนองหล่มอยู่หน้ากล้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งละห้างหลังกล้องพี่น้อง นี่คือเป็น บึงหนองหล่ม เขาจังเอิ้นว่าหนองหล่ม เพราะว่ามันเป็นหนองพี่น้อง หนองมันหลายมันติดโขง ป่าหลายปลาสลิด ปลาสลิดปลาเกษตรหลาย แต่ก่อนมันหกแถวนี้ แปลนไปแล้ว แปลนไปแล้ว เขาจะเอิ้นบึงหนองหล่มเพราะว่ามันเป็นหนองนี่มันเป็นต้นตะไคร้เขาเลย เอิ้นว่าบุญบึงหนองหล่ม ติดโขงน้ำนี่มันเป็นหนองเป็นหยังแต่ก่อนเป็นหญ้า ไส้นาหยังบ้านเขาเลยเอิ้นหนองหล่มมันเป็นหนองพี่น้องหนองตัวนี้มันติดต่อกันอยู่กับหนองบางโค น้ำว่าหันมาน้ำโขงว่าหันได้อยู่ น้ำโขงอยู่ หลายปลาหลายเลยพี่น้อง ปลาสลิด สลิดปลาคอปลาดุก แต่ส่วนมากชาวบ้านเพิ่นน่ะสิบ่ จับกินดอกปลาสิ่งนี้มันมันเขาว่ามันข้าวพี่น้อง เพิ่นมากินแต่ปลาโขง เป็นที่ท่องเที่ยวมันมีมีแพ มีแพเขาเฮ็ดเป็นที่ท่องเที่ยว ช่วงที่โควิดแล้วมันบ่ได้อัน จัดงาน ตอนนั้นแข่งเรือแข่งหยังหน้าสงกรานต์ เขามาจัดเที่ยวกันอยู่นี่นะ เป็นบ้านเบิดเลยตัว มาวัน ย่างมาเล่นที่เอาหาเบิ่งบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง สาม ประมาณ จักโลเขาเจ้าอยู่สามโล เพิ่นว่าสามโลว่าสิมาครับไอ้ อังกฤษเพิ่น เพิ่นบ่ทันมาอยู่ มันไปใส่นี่มันเป็นไอ้ โอ้เฮ็ดใหม่ตัวบ่ แต่ก่อนอยู่กลางน้ำ เอาดินมาถมใหม่ตัว เฮ็ดแบบนี้ตัวบ่แต่ก่อนอยู่กลางนี่ ก่อนอยู่กลางอันเอาขึ้นมาเฮ็ดนี่ จัดการจัดงาน อยู่ได้จัดได้นะ เรือตัวนี้กลางน้ำเขาสิจัดการจัดงานอยู่ เป็นสงกรานต์สงยังเขาสิมาเที่ยวมาเล่นกันอยู่นี่พวก หนุ่มสาวเพิ่น มาเล่นกันแข่งเรือแข่งหยังเขาก็มาแข่งกันอยู่นี่ ชาวบ้านเพิ่นก็ปลูกข้าวโพดปลูกหยัง อันที่ว่าบึงหนองหล่มมันเป็นหนองแบบนี้นะพี่น้อง เขาเรียกว่าบึงหนองหล่ม เป็นหนอง เขาเลยตั้งชื่อว่าบ้านหนองหล่ม ผมก็บ่ได้อยู่บ้านนี่หรอกผมสอบถามเขา สอบถามชาวบ้านเพิ่น ชาวบ้านเพิ่นก็เว้าให้ฟังคร่าวๆนะพี่น้อง ผมก็เลยมาเว้า กันพี่น้อง เอฟ ซี ฟัง ผมก็มาอยู่แหละแล้วผมผมบ่ทันได้ สอบถามเขาเจ้าผมมาจำพรรษาอยู่นี่สองปี ปีนี้ก็เบิ่งกันที่ก็อาจจะได้มา จำพรรษาอยู่กับเพิ่น แต่ก่อนมันดอกบัวเดี๋ยวนี้ดอกบัวมันเริ่มแล้วมีมันมีแต่อยู่ยมนั่น มันสามโลนะวะถามเพิ่นว่าสามโล โอ้ละไกลพี่น้องเดี๋ยวเห็นไกล บึงหนองหล่มพี่น้องเราเห็นไกลๆ เอาเอาเลยตั้งชื่อว่าบ้านหนองหล่มเลย เป็นหนองสุ่มแต่ก่อนสิเป็นสุ่มน้อยอยู่นี่ ตั้งสุ่มน้อยไว้นี่ เที่ยวมายัง น้ำโค้งโย่ก็เต็มเลย น้ำตัวนี้สิอังลงมาไหลลงมา ก็เอาปลาเอาหยังมาปล่อยเวลาหน้าสงกรานต์เขาก็จับปูจับปลากันเลย หากินปลาได้สบายแต่ ส่วนมากเขาเจ้าไม่ค่อยได้หากินหรอกพี่น้อง เขาเจ้าไปหาอยู่โขง ปลาช่วงนี้เขาว่ามันอยากข้าวอยากคุยเขามันอยากข้าว คือว่าแล้วพวกติดแม่น้ำเนาะมันก็ไอ้ ธรรมดาติดแม่น้ำ แม่น้ำโขงพูดละ ไก่ พี่น้องว่าจักโล สามโล เป็นต้นสามสาวะต้นสามสา เป็นบรรยากาศ ไทยพี่น้องญาติโยมบึง บึงหนองหล่มเนี่ยเขาเอิ้นว่าบึงหนองหล่มพี่น้อง ไกลเลย บึงหนองหล่ม เอามาอยู่มาเทนมาเที่ยว เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ อยู่บ้านหนองหล่มบรรยากาศงาม ก็สิปลูก ข้าวโพดเขายังปลูกเลยลงไปห่างก็เป็นของอีกอันนึงเป็นบ้านเป็นบางโคกครับ เป็นบางโคก อยู่บ้านหนองหล่มอยู่ ตำบลโพไซพี่น้องอำเภอดอนตาล นี่พี่น้องอยากมาเที่ยวได้ก็มาเที่ยวอยู่นี่นะสงกรานต์เพิ่นจัดเที่ยว อันบ่ติดโรคโควิด จัดเที่ยวงานออกพรรษา พอแข่งเรือ แล้วเขาเพิ่นก็สิมาแข่งเรืออยู่นี่เพิ่นสิบ่แข่งอยู่โขงนะเพิ่นสิมาแข่งจัดงานนี่ พายกันมาแต่ มาเอากันมาก็ ก็อยู่แถวเขตไอ้มุกดาหารนี่พี่น้องมาจาก อุบลแน่ก็มามาแข่งเรืออยู่นี่ มาทางอุบลก็มามา มาเบิดนะพี่น้องแต่ก่อนเพิ่นบอกให้ฟัง ตอนนี้ก็สิเป็น แต่ก่อนมันสิลงมาอยู่น้ำเขาจะเฮ็ดคือแพ เป็นที่ท่องเที่ยว ตอนนี้เขาไปเที่ยวได้เลยกว้างเลยพี่น้อง ก็ตรงนี้ เขาจะแต่ก่อนเขาเฮ็ดสะพานเป็นสะพานไม้ไม้ไผ่ สะพานไม้ไผ่ยางยาง เลาะ เห็นได้เป็นที่ท่องเที่ยว เป็นที่ท่องเที่ยวว่าโควิดมาพาเขาก็เลย สงักไปเบิดเลยก็เพิ่นก็เลยเอาปูเอาปลา มาเลี้ยงปลาหมึกก็มีเลยพี่น้องนี่นี่เป็นเลี้ยงปลาหมึกเนาะ ของน้ำโขงไหลเข้ามาเลย เนี่ยเพิ่นเลยเอิ้นว่าบึงหนองหล่ม ไกลขนาดนี่พี่น้อง ว่าจังเพิ่นเอิ้นบึงหนองหล่มแต่ก่อนมันหกแถวนี่บ้านนี้ มันแปลน มันแปลนแล้ว เพิ่นเฮ็ดเป็นที่ท่องเที่ยวแต่ก่อนเป็นที่ท่องเที่ยว ทาง เกาะต้นนี้เพิ่นก็เป็นที่ท่องเที่ยว จากการจัดงาน เล่นได้นี่หนุ่มสาวผู้เฒ่าผู้แก่ ม่วนพี่น้อง เน่าสงกรานต์ ปีนี้อาจจะ จัดอยู่บ่จักแล้วโควิดบ่มาพา ไหลเรือไฟไหลเรือไฟก็ไหลอยู่โขง ไหลเรือไฟงานไหลเรือไฟ จัดแข่งพร้อมกันกับนครพนม ไหลเรือไฟจัดพร้อมกันอยู่กับ นครพนมพี่น้อง ไป เอาสิย่างไปถึงไก่ เอาสิย่างไปถึงไก่เลยบ่ได้ไป เป็นนี่ก็เป็นวัด บางก็เป็นโค้ง บางเป็นแม่น้ำโขง นี่เป็นเฮือนเพิ่นเพิ่นออกมาอยู่ผีแล้วสบาย ไก่ ปลูกข้าวโพดสลี ใกล้น้ำมันเฮ็ดหยังมันก็ง่ายพี่น้องอย่างเดียว การเกษตร การเกษตรการหยังก็ง่ายปลูก ได้โอกาสก็เลยมาถ่าย บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง บึงหนองหล่ม ก็เลยได้ ซื้อบ้านหนองหล่ม นี่เพิ่นหญ้าเขียวๆนี่เพิ่นปลูกให้งัวเพิ่น ปลูกมะเขือปลูกผัก ไอ้ อัน นี่ยัง เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกไป ปลูกพอได้อยากได้กินเป็น เศรษฐกิจพอเพียง มันจะเป็นข้าวโพด อันนี้เป็นทั้งหลัง อันนี้เป็นป่าอ้อยมันก็เป็นทุ่งนาขึ้น คือพี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งได้อัน ย้อนหลังคลิปไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ที่ขน้อยอยู่ วัดมุจลิน ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพอดีได้โอกาสก็เลยได้ เอามาถ่ายให้พี่น้องญาติโยมเบิ่งอีก เลี้ยงปูเลี้ยงปลา มาก็มาแลนมัน มันเฮ็ดหยังก็ได้พี่น้อง น้ำในสะดวก ปลูกผักปลูกหญ้าขาย เป็นเศรษฐกิจพอเพียงแต่เพิ่นหักสิบ่ปลูกผัก นาปลูกมะเขือเขือเพิ่นก็ปลูกเขือเขือแต่เพิ่นปลูกกล้วย ปลูกต้นกล้วยปลูกไว้หยัง ปีมันก็ได้ขายใบมันก็ได้ขายใบมันเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิขายใบมันพี่น้อง หมากก็ได้ขาย ปลูกต้นกล้วยมันมีมีผู้มารับซื้อ ต้นกล้วยขึ้น ปลูกข้าวโพดต้นต้นนี้เป็นข้าวโพด โอ้ลงปลูกกับไก่พี่น้อง ไก่โพด อันนี้พาพี่น้องกลับ เขาวัดกัน ทายให้พี่น้องเบื้องหน้านี่มันก็ธรรมดาเนาะ มันต้องว่าหน้าเที่ยวสงกรานต์มันจังสี จังสีเป็นตาเบิงพี่น้องมันสีงามเขาจัด พื้นไผ่หอดสะดวกมันสบายมีน้ำมีใน เหตุการณ์เกษตรได้สบายเลยนะ พี่น้อง เปิดเข้ามาน้ำโขงน้ำโขงมันเปิดเข้ามาได้เนาะน้ำตัวนี้บ่แห้งจักเทื่อเลย น้ำบึงตัวนี้บ่แห้ง มันก็เลยบ่มาน้ำก็เลยบ่ได้หู้ปานใดกันนี่แค่เว้าคร่าวๆให้พี่ น้องฟัง ให้ เอฟ ซี เฮาฟัง คร่าวๆช่วงผมมา ผมมาเขามายางนี่ โอ้เย็นดีเลย เขาสิเป็นใหม่มันเป็นเป็นเกาะคือกัน ช่วงมามันแปลนแปลนหยังมันเขาเจ้ามาเที่ยว มันเป็นที่ท่องเที่ยวเด้ นี่เป็นที่ท่องเที่ยว อยู่ ว่าอยู่หนองหล่ม ลงไปนี่ก็เป็นวัดเดสลาวัดแต่ก่อนมันหกช่วง ผมมาอยู่มันหกแถวนี้บ้านนี้เขาซื้อเขาตัดออกเขาจะปลูกเฮือน จะ จะเอาดินมาลง จะเอาดินมาลง มันก็สิปลูกเฮือน พี่น้องมึง รับคลิปนี้กับผมมีหยังหลายพี่น้องคันไผมักไผชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ผมก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ลาด้วย บรรยากาศ อยู่หนองหล่มพี่น้อง ไปมักไปสอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปคันว่าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัย อยู่ดีไม่แห้งทุกคน อายุวันนู้สุขังพลังความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีแก่ เอฟ ซี ขน้อยฟ้าไพวันที่พลัดได้พี่น้องไปแล้วครับ พอกันไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมื้ออื่นสิมีคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่ง